มาจ้ามาจ้าภารกิจเยี่ยมบ้าน อี พี สองนะคะ วันนี้ไปกี่หลังไปกี่บ้านนะก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะจ้าว่าวันนี้พี่จอยไปบ้านใครมาบ้างนะ โอเค
มาที่บ้านหลังแรกนะคะ น้องบียอนนั่นเองนะคะ เป็นบ้านแรกที่มิจอยมานะคะ มาต่อกันที่หลังที่สองนะคะ ก็อยู่ไม่ได้ไกลกันมากนะคะ น้องแก้มใส ขับรถวนไปวนมาแอบหลงไปด้วยค่ะ หลังที่สามนะคะ ก็อยู่ห่างมาอีกนิดนึงนะคะ บ้านของน้องนาวานั่นเอง และก็มาถึงบ้านหลังสุดท้ายของวันนี้นะคะ ฟ้าใส ก็จะอยู่ บ้านโซนโซนใกล้ๆกับนาวานะคะ ก็เลยจัดมาเลยค่ะ แพ็คคู่กันไป
ก็จบภารกิจการเยี่ยมบ้านนะ อี พี ที่สองนะสำหรับวันที่สองนะวันนี้ก็ได้ไปสี่หลังด้วยกันนะคะ ก็ตามคลิปเลยนะวันนี้ค่อนข้างมีเรื่องเมาท์มอยเยอะเลยนะคะ ก็เลยทำให้กลับถึงบ้านแล้วนะคะตอนนี้ก็ประมาณประมาณสองทุ่มด้วยกันนะคะก็ขอบคุณทุกๆบ้านเลยนะคะ ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้แต่ละหลังเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานมากนะคะ ก็ได้พูดคุย แลกเปลี่ยนกันนะว่าเด็กอยู่ที่บ้านเป็นยังไง อยู่โรงเรียนเป็นอย่างไรนะคะ ก็เรื่องราวเยอะแยะเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็ยังเหลืออีกสองบ้านนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ กับภารกิจเยี่ยมบ้าน อี พี สามจ้า
Thank you.